สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคยนะคะ FC วันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะไม่ได้มาช้อนกุ้งแบบหลายวันแล้วนะคะ ก็เลยจะมาช้อนกุ้งให้พี่ๆได้ชม
วันนี้อากาศก็เป็นใจมากนะครับ
อากาศดีมาก ไม่ร้อนไม่หนาว และแบบดูน้ำมันพอดีเหมาะเจาะเลยนะคะ เราจะลองดูก่อน ลองตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยได้ตัวนึง คนโหค่ะ
เออ
อุ้ยได้อยู่นะ เอาอันนั้นให้หน่อย เดี๋ยวเราเอาเอง มือป่ะ เจอมือเนี่ย
นะครับน้ำเย็นสบายมากเลยนะวันนี้ ก็ คาดว่า เอาง่ายๆคือวันนี้ 50% คือมาช้อนกุ้งนะครับอีก 50% คือมาเล่นน้ำนะครับ เพราะว่า
ชิวๆ
น้ำตอนนี้ใสนะครับ
เขา
ฝากถึง เดี๋ยวเล่นไปฝากพี่แพรวกับพี่โค้กนะครับน้องแพรวกับพี่โค้กนะครับ
น้ำใสมากบอกเลยน่าเล่นน่านั่งถ่ายรูป เดี๋ยวว่างๆจะมาถ่ายรูปให้ชมนะคะ
นี่ฮะ นั่งชิวๆนะครับโค้กสักกระป๋องนะครับ เป็นไง
ได้พอแบบ ดองๆแดงๆอยู่นะ มาช้อนกุ้งหรือไม่ มาเล่นน้ำนะใช่ <laughs> อุ้ยแต่มุมนี้สวยมากเลยนะ หมายถึงเนี่ยถ่ายจากนี้ไปตรงนี้
อือฮึ
โอ้ยเจอ
ลงคาถาแล้วพี่น้อง ลงคาถาแล้วนะครับ
เล่นน้ำเล่นน้ำ
บอกว่าสิมาอย่างนะ
ฮะ
บอกว่าจะมาช้อนกุ้ง
มันเย็นมากเลยอ่ะ แล้วน้ำมันใสด้วยนะ เอาไหม
<laughs> ทำไม วันนี้ไม่มีกุ้งไม่เป็นไรครับ สมใจแล้ววันนี้
เนี่ยมาเล่นตรงนี้มันเป็นทานน้ำ
คือครั้งก่อนที่มาน้ำมันยังไม่ใสมาก แต่วันเนี้ยที่เรามาเนี่ยโอ้โหบรรยากาศดีมาก
ใสเลย เนี่ยเธอลงทั้งตัวแล้วใช่ไหมตรงนั้นมันกระโดดได้ไปกระโดดเลย
ไม่
ไม่ตรงนี้น่ะเร็วๆนี่ตรงนี้น่ะมันเป็นวังเป็นเวิ้งเลยนะ เต๋อ มันเล่นได้ โอ้ยนำเข่าหูดังนะคะ
โอ้
ไปเลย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 โอ้ย
ไอ้เกิบไม่รักดี
<laughs> ตะกี้โซนได้จะมา
ฮึม วิวส่งสัญญาณอีกแล้วนะครับ
เนี่ย
ปลาหลุดแล้ว ปลากระทิง
ปลาลดแล้ว
เริ่มได้สัญญาณที่ดีแล้วนะจับทางได้อีกแล้วนะ
มีแต่กุ้ง
ไหน
นี่
โอ้โห
นี่เห็นไหมนี่
ร่องอยู่เป็นๆเนี่ย
นี่ เริ่มได้แล้ว ที่แรกว่าสิบ่ได้กิน ว่าสิเหี่ยวเมื่อ ได้แล้วได้แล้วพี่น้องได้แล้ว ชื่นใจขึ้นมาหน่อยนะคะ
เอาอีกแล้วนะครับนั่งยองยอ เฮ้ยพี่ มันดองขึ้นทอดอันกระสอบคุณ
เอาเหรอ นี่ไง นี่เต็มเลยเธอ นี่ เห็นไหมเห็นกุ้งไหม
ฮะ
อุ้ยสิบ่เห็นหยังเธอนั่น เห็นบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว มีตัวหนึ่งอ่ะ
ดองขึ้นไป แล้วมีแต่กุ้งนะเธอดูเธอดู
ใส่งอแงงอแงอยู่ไปเลย เอา จ้าจ้าโอ้โหกล้ามใหญ่เลยนะตัวนี้
นี่ตัวนี้
อ้าวไม่เห็น โอ้โห นี่ฮะ เดี๋ยวรอแจ็คพอตช่วงเย็นด้วยนะครับ โอ้ เห็นไหม มานะครับมาครับมาครับ
ได้
ใหญ่
ไหนไปไหนอ๋อโอ้นี่ไง
3 ตัวเลย
นี่ไงมันใบไม้ใบตองบังอยู่ โอ้เดี๋ยวต้องเอาใบตองออกก่อน
เอาจับขึ้นมาเลยใส่ขวามือ
ดอนเลยอ่ะ นี่
โอเค อะไรนะ
แล้วโตโต นี่นี่นี่
โอ้ยลองปิงปังปิงปังเลย เก็บเก็บเก็บ
มันเป็นกุ้งหินอ่ะ
สีมันจะแตกต่างกันนะ เกิดอะไรขึ้นนะฮะ
นี่นี่นี่ ฉันได้กุ้งดำ
มันคืออะไร อุ้ย ตามสนิทเลยนะโอ
ดำดำโอ้้ย ตัวโตมาก แรงดีด้วย
มีกล้ามใหญ่ด้วย เจอตัวใหญ่นะครับ
เกือบหยิบทิ้งอ่ะเมื่อกี้
คิดว่าเป็น
เกือบเป็นไม้
อ๋อเนี่ยฮะ สามตัวใหญ่ๆนั่นนะ
สี่
สี่โอ้ย
ก็ เอาปลาตับแดง เนี่ย
โอ้ ตัวใหญ่เลย
เห็นมั้ย
แน่นอนขนาด
ดาวมงไม่บัดนี้มันมาแล้วข้างล่างแล้ว เห็นมั้ย
วอนัดไปอีกแล้ว
มันเป็น นี่
โอ้
แต่พอได้อายุตัวหน่อยมัน
ตัวใหญ่มันเบิดแล้ว มันอยู่เลิกเนาะ อืม นี
ดูถูกดูถูก
่ อืม
มันอยู่ไม่ค่ะตอนนี้กับข้าวเราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ตำกุ้งสดโอ้ยตำกุ้งสดสันตำกุ้งฝอยแล้วก็มีป่นปลาทูนะคะ ก็ มีผักสดแล้วก็ผักกันจองลวก แซ่บๆค่ะพี่น้องกับข้าวเหนียวติ๊บใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้ก็แอดจะมา ชิมให้ดูก่อน สัก คำสองคำนะคะ อุ้ยข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ นี่ มันตรงหรอก เห็นควันปะ หอม
แซ่บนัวขนาด
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวกินข้าวก่อนค่ะ